อ่า กราบสวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคนมา
สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้ะ
กินข้าวนำกัน อืม ผัดผักบุ้งกะเพราเนื้อครับผม อืมแล้วก็ต้ม เอ่อซี่โครงหมูใส่ฟักครับผมมื้อนี้กินข้าวเจ้าพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน อืมนี่นี่ก็กวนเพิ่งตื่นนอน สัวสิเฮ็ดกับข้าวได้
กวนกันสิ
อืมพริกน้ำปลาร้าพริกสดตำน้ำปลาร้าราดข้าวไหม เฮ็ดเป็นพริกน้ำปลาแหละพี่น้อง อืม อืมอร่อย ผัดผักบุ้งบ่ต้องใส่หยังพี่น้อง ใส่ใจและใส่กระทะแซ่บๆนำกันเอาแพ่บ้าปะ
เอาจ้ะ
อืมมา อืม มือหนึ่งจับลูกมือหนึ่งกินข้าวพี่น้องธรรมดา
อันใหญ่วะ
อืม
ตัดใหญ่โพด
ผักผักบุ้งรู้สึกแซ่บ สะดุ้งเขาเอิ้นว่าผัดสะดุ้งแม่พี่น้อง เนาะ
ข้อยบ่มักเละๆนะ
อืม
ข้อยมักส่ำนี้
ไม่กรอบๆอืม
เพราะมันขาวๆขาวๆใส่มือแล้วนะ
อืมใส่มือ อ่ะกะเพรา กะเพราใส่ ปาปริก้าครับ อืมชอบ อืมใส่พริกหวานแซ่บด้วยกัน มามาเด้อกินข้าวนำกัน ผักบุ้งกระถือถือบ้านเฮา กำละห้าบาทนี่พายซิ กินจนบ่ทัน เดี๋ยวจะอยู่สวนข่อยถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้ว สิเก็บ สดๆแล้วมาเฮ็ดเมนูให้มึงนะ แล้วแบบว่า
จ้ะ
ตอนนี้กำลังแตกหน่อออก ให้ความภาคภูมิใจของเขา ฮะ
ระวังขึ้น
ดีใจด้วยพี่น้อง
ดีใจ
จังแพ้ว่าไป
เขาโหดมันเสมอนะ
อืม
เขาเห็นเขาก็ดีใจ
ไปเมือง ไปเมืองสิ โอ้ ดีใจ ตาหน่อย ตาหน่อยไปโฮสตาหน่อยก็ดีใจ เพราะว่ามันเป็น มันมีค่าทางจิตใจไหม เป็นบ่เท่า
จ้ะ
ถึง
มันเหมือน ถึงมันแค่น้อยเดี๋ยวเขาแบบ
อืม
เขาเฮ็ดมากับมือนะ
อืม
เขากับภูมิใจไหม
เฮาบ่ได้ว่าสิหวังไปขาย เฮาแค่หวังว่า
กินในครัวเฮียนนี่แหละ
กินในครัวเรือน เรือนใดบ่มีเฮาก็สามารถหยิบยื่น
ให้เพิ่นได้
เอาให้เพิ่นได้ เฮาความสบายใจมันอยู่ที่ มันบ่ได้อยู่ที่เงินตราครับผม มันอยู่ที่ความรู้สึกเนาะ รู้จักแบ่งปัน รู้จัก เก็บออม นั่นแหละความสุข
พ่อเอาผักบุ้งให้แม่อีก
หึ อะไรนะ
เอาผักบุ้งให้แม่อีก
โอเค
จ้าลูกจ้า
บางคนถามว่า นี่นี่เวลากินข้าว เวลากินข้าวตื่นครับผม
แม่เอาแม่
ธรรมดาก็อยู่ดี
พ่อแม่เอาอัน
เอาอะไรคะ
เอาที่เป็นกันการเนี่ย
อ๋อ ก้านๆเหรอ ไม่ชอบใบใช่ไหม
จ้าจ้าจ้าอ่ะ
เพิ่นเห็นพอเห็นแม่แล้วเพิ่นก็อยากนำพี่น้อง ป้อนข้าวป้อนน้ำไปเลยเด้
เอาพี่เป็ด พี่เพนกวิน
อืม
เอาอะไรลูกเอาอะไรเอาอะไรกดออดดิเข้าบ้านหน่อย
เข้าบ้านไปลูกไป
ให้พี่เน่เข้าบ้านไปเล่นด้วยคุณ
อืม โต๊ะยังกินเขา เอาไปเร็วๆพี่เด้ออืม เอา เถอะกลับมา เร็วเร็วเร็ว
ไม่เอา
ดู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  บอลเต็มเลย
ไม่เอา ไม่เอา
พี่เด้อ
เออไม่เอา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 ลูกไม่เอาไม่เอา ไหนหนูจะเอาอะไร หนูจะเอาอะไรลูก หนูจะเอาอะไร
เห็นพ่อแม่กินอยากกิน
ไปไปไปเนี่ยเอาอะไรแม่เอาให้แม่เอาให้ แม่เอาให้ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาให้นี่แม่เอาให้
อยู่นำกันสามคนก็ต้องเอาใจกัน ว่าว่าลูก ว่าเมีย คือกันครับผม ต้องแค่ความรู้สึกซึ่งกันและกัน
อร่อยไหม
นี่นี่โมโหยามโมโหกะโมโหเด้
กัด
กัดพอกัดพอคือกันเด้โมโห
เมื่อคืนนี้
อืม
เมื่อคืนนี้พอเพิ่นนอน
อืม
พอเพิ่นนอนอยู่พอเพิ่นแก้เสียนะเพิ่นตบยังไงเลย
ตือ
ตบพุงพอ
อืม ถ้าบ่เล่นน้ำเพิ่น
เขาแหงหัวแหงตบเนี่ย ชื่นใจ
เริ่มจะกินข้าวเม็ดแล้วนี่เนาะ ก็ค่อยพัฒนาไปเรื่อยพี่น้อง มึง
อ่ะน้อยติ้งหน่อยน้อยติ้งหน่อยน้อย
มึงพัฒนาการแก
น้อยติ้งหน่อยน้อยอ่ะน้อยติ้งหน่อยน้อย น้อยน้อยติ้งหน่อยน้อย
แม่ได้กินผัดกะเพราไหมเนี่ย
ยังเลย กินคำหนึ่งละ
ฉุนเลย อร่อยมาก
น้อยติ้งหน่อยน้อยติ้งหน่อย อีหมา อ่ะติ้งหน่อยน้อยติ้งหน่อยน้อยพอแล้วมั้งลูก พอแล้วแหละ นะคำนี้พอแล้ว พอ พอโอเค
เดี๋ยวจะหน่อยไปเอาลูกก่อน
ซึ้ง แล้วเขาอีกวะ
อืมก็ ครับ ให้เจ้าว่ากินของกัน เปลี่ยนกัน อืมครับ ผัดผักบุ้งสะดุ้งเลยสิแซ่บพี่น้อง
โอเค พอยัง พอแล้วเนาะลูกเนาะ
ใส่น้ำจิ้มจะหน่อยนะ
จ้า จ้าพอแล้วจ้า ไป หนูไปเล่นกับพี่หมีไป ไหนพี่หมีอยู่ไหน
สุดยอด เดี๋ยวล้างมือแป๊บนึงนะลูก
โบเบ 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 พี่เน่จ๋า พี่เนเน่จ๋า bye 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 ป้าป้านานาสิ bye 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 ป้าป้านานาก่อน bye bye ไปไม่ได้นะลูกนะ เออมันไปไม่ได้
มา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 พ่อ
แม่ไปหาพ่อไป แม่กินข้าวก่อนแป๊บนึง
แม่กินข้าวก่อนลูกมา
แม่ยังไม่อิ่มเลย
ไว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 เดี๋ยวพ่อเปิดเอ้ยไอ้ไอ้เด็กเด็ก โอ้ย มาฟังกูได้แล้ว อ่ะมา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 ไม่ได้มาไม่ได้ ดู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 
แม่เออแม่
มันหม่ำไม่ได้ หึอ๋อ หนูก็หม่ำแล้วไง โอ้ย ลูกสาวคอย โอเคโอเคมามา แม่จ๋านมเน่ๆไปไหน
นมยังไม่ได้ชงเลย
ต้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า อ่ะ อ่ะ ไป ไปก่อนพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ